ครับกราบสวัสดีพี่น้องชาวเกษตรกรที่รักและเคารพทุกท่านครับ วันนี้ผมขออนุญาต นำเสนอตัวสับหญ้าตัวเล็กครับรุ่น 8S ครับ มีทั้งเครื่องเปล่าและพร้อมใช้นะครับ ก็วันนี้มาบอกสเปคคร่าวๆนะครับกว้างยาวสูงน้ำหนักอะไรพวกนี้นะฮะสเปคภายในใบมีด มอเตอร์ลูกปืน ขนาดของเหล็ก ครับผม ก็ เดี๋ยวผมจะวัดขนาดก่อนนะครับ ขนาดความกว้าง นะครับรวมตัวเพลาก็อยู่ที่ ประมาณ33เซนนะครับ ความยาววัดจากปากทางออกด้านหน้านะครับมาถึงตัวท้าย63เซนครับ จากด้านบนตัวขาก็ อันนี้ผมจะบอกละเอียดเลยนะฮะ ตัวขาความยาวอยู่ที่56เซนนะฮะ กว้าง ความกว้างของขาก็28เซนครับ มีอะไรอีกได้ก็จะทราบถึงต้นทุนนะฮะเพราะว่าช่วงนี้เหล็กแพงมาก ตัวนี้ผมจำหน่าย 3,500 บาทครับก็ ราคาไม่แพงครับ ไอตัวนี้เพลา19มิลครับลูกปืน UCP 204 ครับ น็อต M12 ครับผม ส่วนตัวใบมีดก็ จะเป็นใบมีดสามเหลี่ยมฮะเป็นของรถเกี่ยวข้าว จะมีตัวใบขาวกับตัวใบแดงฮะตัวใบขาวจะเป็นตัว ดอกบัวครับ ตราดอกบัวตัวนี้จะเป็นใบมีดเกรดใบเลื่อย จะแข็งแรงทนทานฮะยิ่งสับหญ้ายิ่งคมฮะแต่ตัวแดงก็เกรดเขาจะต่ำลงมาฮะ ก็ผมจะสลับให้ อย่างละ4เป็น8ครับ8ใบมีดรวมทั้งหมดครับ ถ้าต้องการ ดีๆเลยก็แนะนำเอาใบขาวทั้ง8เลยฮะ ก็ใช้ใบขาวทั้ง8ใบเลยฮะ มูเล่ก็ เป็นมูเล่2นิ้วครับสายพานร่องบีเบอร์49ครับตัวล่างก็จะเป็น มูเล่4นิ้วฮะ ตัวนี้ใช้มอเตอร์เรดิสันนะช่วงนี้ก็จะเป็นเรดิสันกับไทยสินนะส่วนใหญ่ก็ผมมีมอเตอร์หลายแบบหลาย ยี่ห้อหลายกำลังก็อยู่ที่ลูกค้าต้องการนะครับ อันนี้ก็เพิ่งทำสีมาใหม่นะฮะอ๋ออะไร ไม่มีเลย ตัวนี้ก็รอเตรียมส่งลูกค้าครับ พ่นสี ค่อนข้างหนา ก็มีบานพับครับตัวนี้ใช้บานพับในการสวิง ฝาเปิดบน การเชื่อมก็ เชื่อมทุกจุดครับลากทุกจุดฮะดูฮะ นี่ลากเน้นๆเลยฮะไม่ใช่แต้มนะฮะ ก็ผ่านการ เชื่อมด้วย robot CNC ฮะ บางชิ้นนะฮะหลังๆก็ พนักงานก็ ใช้เชื่อมบ้าง จะสังเกตรอยเชื่อมนะฮะตรงนี้ ตามมาดูรอยเชื่อมก่อนส่วนขนาดของเหล็กก็เดี๋ยวนะ ขนาดของเหล็ก ตัวนี้เหล็กฉาก นิ้วครึ่ง1 นิ้วครึ่ง ความหนา ตัวนี้เหล็กมอกครับเหล็กใหม่เลยฮะ ความหนาอยู่ที่3 มิลฮะ เหล็กฉากแล้วก็จะเป็นตัวเพลาเนาะเพลา19 มิล แล้วก็ความหนาของ นี่ก็3 มิล เหล็กฉากหนา3 มิลตัวทางออกก็ จะเป็นเหล็ก ฉากเหมือนกันฮะ ตัวนี้เหล็กฉากนิ้วครึ่ง3 มิลเหมือนกัน ตัวนี้เป็นเหล็กฉากเหล็กแผ่นดำมาประกบกัน แผ่นดำก็อยู่ที่ แผ่นดำก็อยู่ที่3 มิลครับตัวนี้ เหล็กแผ่นดำมาตัด เป็นทางเข้า ตัวนี้ก็3 มิลเหมือนกัน มีรางเลื่อนฮะตัวนี้ก็วางพวก มอเตอร์ ได้1กับ1แรงกับ1แรงครึ่งนะฮะ แท่นตัวนี้แท่นยนต์ไม่ได้ฮะต้องต่อให้มันยาวกว่านี้ถ้าตัว BS AS จะทำได้ที่ใหญ่กว่านี้ ก็ ราคาก็เพิ่มนิดหนึ่งฮะ เครื่องเปล่าก็อยู่ที่ 3,900 ถ้าเป็น AS ตัวนี้ฮะตัวนี้แท่นเขาจะวางเครื่องยนต์ได้ ก็จะยาวมาหน่อยฮะตัวนี้ ก็อยู่ที่เครื่องเปล่าอยู่ที่ 3,900 ครับกับ 4,000 4,300 ครับมี2รุ่น สำหรับตัวนี้ ตัวเพลาลูกปืนเขาจะใหญ่กว่า ที่แตกต่างกันเพลาลูกปืนแล้วก็แท่นเครื่องนอกนั้น เหมือนกันหมดฮะ แท่นวางมอเตอร์ตัวนี้วางมอเตอร์ได้3แรงเลยฮะ แท่นเขาใหญ่เครื่องยนต์ก็จะเป็นเครื่องยนต์ 6.5 แรง อันนี้กำลังประกอบมอเตอร์1แรงนะครับ ส่วนน้ำหนักก็ขึ้นชั่งเมื่อสักครู่ตัวนี้ เดี๋ยวผมจะ ขึ้นชั่งอีกรอบหนึ่งนะฮะ เพื่อให้ดูน้ำหนักของเหล็กที่ใช้ ขึ้นชั่งเป็นเครื่องเปล่านะครับ เครื่องเปล่านะครับผม เครื่องเปล่าน้ำหนักอยู่ที่ 24 กิโลกรัมครับเครื่องเปล่า 8S ครับ มีโมเล่บนให้เครื่องเปล่าก็จะได้ตามชุดนี้เลยนะครับ ใบมีด8ใบครบครับ แล้วต่อไปช่าง ต่อไปจะชั่งตัว พร้อมใช้นะครับ รวมมอเตอร์ ขึ้นชั่งเรียบร้อยครับผมมาดูน้ำหนักกันครับ40 41ครับอยู่ที่41กิโลครับผม เป็นเครื่องพร้อมใช้ ตัวนี้ ก็ไม่เบานะครับ น้ำหนักเยอะครับสำหรับเหล็กโดยรวมๆกันแล้วก็ หลายกิโลอยู่ครับ เอาลง ต่อไปก็จะเป็นส่วนของ ใบมีดให้ดูแล้วเนาะโอเค ใบมีด8ใบ ตราดอกบัว โอเคครับผม ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้ครับ ท่านใดที่สนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับตัวนี้พร้อมใช้อยู่ที่ 7,500 นะครับเป็นราคารวมส่ง จัดส่งไปรษณีย์เก็บเงินปลายทางครับรับจ่ายหน้าบ้านได้ครับตัวนี้ช่วงนี้ เป็นช่วงๆนะครับก็อยู่ที่ไปรษณีย์ สวิตช์ไฟเบเกอร์ตราช้างนะครับ10 แอมป์อย่างดีฮะ ฝาครอบ สายไฟใช้VCT 2x1.5 ครับ อย่างดีครับสายดำปลั๊กไฟก็เป็นวีน่าครับ หัวกลมครับ อย่างดีมอเตอร์อย่างดีรับประกันครับผม อ๋อนอกนั้นก็ ไม่มีอะไรเลยนะฮะ ก็ สนใจก็ติดต่อสอบถามได้ครับที่ร้านสยามแม็กนะครับ ยินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ